สวัสดีทั้งผู้นำและ สวัสดีทั้งผู้นำและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ดิฉันชื่อจันดีสกลพันธ์หรือว่าเหมียวนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสคือ อาเซียนชมนันดอโชค่ะ จะกล่าวประวัติคร่าวๆของบริษัทมาเลเซียนะคะ ก่อตั้งอยู่ที่ประเทศมาเลเซียค่ะนำเข้าประเทศไทยเมื่อ 2540 โดยดร.ปิยวัฒน์บุญยืนยงสกุลค่ะ ต่อไปก็จะได้พบกับท่านผู้ที่สำเร็จแล้วอดีตของท่านก็คือเป็นแม่ค้านะคะ ขายเสื้อผ้าอยู่หน้าโลตัสสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอเชิญพบกับวิทยากรท่านหมดเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ความสำเร็จ มาจากความคิดและลงมือทำ แล้วก็ต้องลงมือทำทันที กราบสวัสดีท่านผู้นำ และนักธุรกิจซูเรียนทุกๆท่าน ดิฉัน วรรณาภักดีพิน ผู้บริหารการขาย ระดับ SE ค่ะ จะมาแนะนำเรื่อง ธุรกิจซูเรียน ซูเรียนตั้งอยู่ ที่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ด้วยเงินลงทุนประมาณ10,000 กว่าล้านบาท บริษัทแม่ตั้งอยู่ที่รัฐปีนัง มาเลเซีย โดยการนำเข้าของ ท่านดร.ปิยวัฒน์ จุลจักรวงศาค่ะ อยากให้ทุกท่านมาร่วมทำกับธุรกิจของซูเรียนค่ะ
คู่ต่อไป
แค่นี้ก่อนนะคะ
คุณประภาพร ผู้พูดคุณประภาพร เตรียมพูดคุณระดาวัน เชิญค่ะ
อันของสูงหากใฝ่ปองอย่างต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ สวัสดีค่ะท่านผู้ร่วมธุรกิจทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดี ที่ จะแนะนำ บริษัทของเรานะคะ โดยการนำของท่านประธาน ดร.ปิยวัฒน์จุลจักรวงศานะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาส พวกเรา RCD ทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจซูเดียนนะคะ ท่านมีบ้าน มีรถ มีเงินเดือนร่วมแสนนะคะ คุณลดาวันเสริมศรีค่ะ ขอเชิญท่านพบค่ะ
สวัสดีค่ะตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยขึ้น ดิฉันระดาวันเสริมศรีค่ะ วันนี้มีความภูมิใจที่ได้มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ ขอขอบคุณ RCM จีรศักดิ์แสงอรุณนะคะที่มีให้เรา <laughs> ที่ช่วยให้เราขึ้นมายืนตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญ คุณประภาภัย ประภาพร <laughs> แย้มไพเราะค่ะ เชิญค่ะ
คู่ต่อไป ผู้พูด คุณธนะ คู่ต่อไปผู้พูด คุณธมนพัฒน์เตรียมพูด คุณนุจราค่ะ เชิญค่ะ